สวัสดีครับผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผมวันนี้เป็นเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนายนนะฮะวันนี้เราจะมา Update Stock กันนะฮะ ก็มีรถ แปลกๆเยอะเลยนะในรอบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนี้กันก่อนละกันนะครับ นี่มาใหม่นะฮะ เป็นสปอร์ตไรเดอร์ปี 2002 นะฮะราคาแสนกว่าบาท 187,000แล้วก็ฮุนได ตัวนี้เลยกว่าจะได้มาฮุนไดโซนาต้าปี 12 นะครับเป็นหลังคาแก้วด้วย อารมณ์เดียวกับพวกแคมรี่อะไรอย่างนี้เลยนะรถออกงานได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ นะครับแล้วก็มานี่แลนด์ครูเซอร์พราโดตัวนี้พิเศษสุดๆเพราะเป็น3ประตู แล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้เลยเป็นแดงโทนอย่างนี้เลย เขาจะไม่แดงจ๋าไปเลยนะจะไม่แดงแบบเฟอร์รารี่อะไรอย่างนี้จะเป็นแดงแบบแดงกลางๆอะครับจะให้ดูหน่อย แต่เราก็ลงคลิปไปแล้วอะเนี่ยประมาณเนี้ย3ประตูนะฮะ เดิมมากๆคันนี้เก็บสะสมได้ใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็ X-Trail นะฮะ327 ปี 12 แล้วก็ Fortuner ติดจองรอผลอยู่ตอนนี้387ขับ4ด้วย นะครับ ฝั่งนี้จะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะ นาวาร่าปี 18 นะฮะ387 แล้วก็ อันนี้พิเศษหน่อย BT 50 นะครับจัดไฟแนนซ์ไปแล้วคนแรกเครดิตไม่ผ่านคนที่2เครดิตไม่ผ่านนะฮะเหลืออีกคนนึงแล้วเครดิตอยู่ แล้วก็สปอร์ตไรเดอร์สีน้ำเงินนะครับอันนี้ 237,000 บาทเป็นสี two-tone นะครับคันนี้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ แล้วคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ เป็นรถสะสมนะครับราคาก็อีกระดับหนึ่งเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะฮะ Ford Everest นะครับปี 2009 อันนี้ไม่แสนแสนนิดๆเองนะครับเป็นสีขาวแท้เลยโทษนะ ไฟหน้า body เนี่ยสวยมากน้องผมเป็นคนขัดเองนะฮะขัดไฟหน้าขัดอะไรเงี้ยน้องๆผมจัดการเลยนะฮะตั้งกันชนให้เรียบร้อยรถคันนี้ไม่มีชนหนักแค่เราจัดทรงให้ดูดีเฉยๆนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะ แล้วก็ G-Wagon 197,000ยังอยู่นะครับแล้วก็มาใหม่ครับ All New พร้อมตู้ นะครับ 427,000 บาทนะฮะ พร้อมล้อแม็กนะครับล้อแม็ก แค่ข้างหน้านะข้างหลังเป็นล้อธรรมดานะฮะ เขาบอกว่าทำเพื่อให้มาขนของได้ดียิ่งขึ้นนะแล้วข้างหน้าก็เอาไว้สวยๆอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่ชอบเดิมๆเน้นขนของเน้นทำงานนะฮะเน้นราคาไม่แพงไม่ต้องหล่อมากแต่ว่าขอ body เดิมๆสวยๆก็คันนี้ Revo ปี 347,000 บาทนะฮะราคาพิเศษรถไม่มีชนหนักนะตู้ใหม่ ล้อเดิม1ชุดนะฮะ ต่อไปก็ Isuzu D-Max 4 ประตู นะฮะ4 ประตู เกียร์ออโต้ราคา 203,000 นะครับ เป็นรถลูกค้าเก่าเขามาฝากเขาจำเป็นต้องขายนะฮะเหตุผลก็เหตุผลส่วนตัวเขา อันนี้อยากเลยอยากไม่ลงใครมาคลิปนี้ก็โชคดีได้ราคานี้ไปเลยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะขึ้นอีกไหม แล้วก็ฮุนไดนะฮะเห็นกันแล้ว ไทยลุ่งคันนี้ติดจองนะครับแต่เข้ามาดูได้ติดจองอยู่2ลายนะครับ187,000นะผมก็โชคดีนะได้รถแบบนี้มาเพราะรถแบบนี้ขายดีมากนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับแล้วก็เพิ่งมายังไม่ได้ลงยังไม่ได้อะไรเลยไททันนะครับผม 297,000 บาทปี 2010 4 ประตู 4 ประตูนะ 200,000 กว่าบาท แม็กสวยมาก1ชุดเลยแม็ก เดิมๆของเขาเลยนะสวยมาก นะฮะ สะอาดเงากริบกันเลยทีเดียวนะ 297,000 บาทปี 2010 ฟรีดาวใครแบบว่าเฮ้ยไม่เอาผมอยากมีเงินใช้ จัดเกินได้นะครับ คันนี้นะแล้วตอนนี้ อาชีพมาแรงขายของนี่จัดได้ดีเลยขายของออนไลน์ใครมีเพจนี่มาเลยผมจัดให้เลยนะครับ ต่อมา Ford Ranger ปี 2016 นะ 500,000 ต้นๆ คันนี้เป็นรถที่เจ้าของอยู่ในหมู่บ้าน Perfect นะครับเขาใช้รถหลายคัน แล้วเบื่ออยากจะเปลี่ยนก็เลยเอามาขายนะฮะ ให้ดูนิดนึง อันนี้เป็นชุดแต่งเขานะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ รถคือพ่อแม่ลูกไม่เคยขนของอะไรนะฮะใช้ไปเที่ยวบ้างมีรถหลายคันนะครับ สำหรับใครที่ชอบรถเล็กๆนะฮะตัวนี้สวิฟ 237,000 บาทฟรีดาวนะฮะ ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ ให้สาวให้นักเรียนให้ลูก ให้ใครไปใช้ได้เลยราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็พิเศษมากๆที่อยากให้ทุกคนมาชมถึงแม้ว่าคุณ จะไม่ซื้อก็แล้วแต่คุณแล้วกันแต่ผมอยากให้ดูนะ230 TE ไม่ใช่4ประตูนะครับ เป็นแวนครับผมมาดูฝั่งนี้กันเลยเนี่ย แล้วมันเป็นสีที่ไม่ค่อยมีด้วยนะครับสีสวยมากนะฮะ เป็นแวนเลยนะครับคันนี้สำหรับใครสนใจเข้ามาเลยนะฮะ Volvo S80 คันนี้ติดจอง หลายรายเลย สายไหมเลยครับคันนี้ ปี 2005 127,000 บาทอยากจะรีบขายครับก็เลยขายราคานี้ นะครับฟรีดาวด้วยฟรีดาวด้วยนะรถปีขนาดนี้นะครับ แล้วก็ยาริส ขยับมาเลย มิลาดนะใครสนใจก็มาดูนะครับ แล้วก็มาใหม่ครับ Civic FB 397,000 บาทจัดได้เกิน นะฮะจัดได้เกินจัดได้ล้นแล้วแต่เครดิตเลยล้อแม็ก1ชุดฟรีดาวปี 2015 S280 นะครับ ไอพวก S280 Land Rover Jeep อะไรอย่างนี้เราไม่ซีเรียสนะฮะรอเขาเจอเนื้อคู่ นะครับ Commuter ใครที่มีโอกาสตอนนี้มีเงินเก็บไว้เลยก่อนที่อะไรอะไรจะดีขึ้นแล้วราคาก็จะขึ้นไปมากกว่านี้ ลูกค้าผมจำเป็นต้องขายด้วยพิษเศรษฐกิจ นะฮะ ขายราคา 400,000 กว่าบาท นะครับอย่างเงี้ยใครมีเงินนะใครมีเงินเก็บไว้ซื้อเก็บไว้เลยพอเศรษฐกิจดีคุณสบายเลย นะครับคุณไม่ต้องไปซื้อ 5-6 แสนแล้วนะครับเพราะคุณซื้อราคาถูกไปแล้ว นะครับแล้วก็นี่ยังอยู่คอมพิวเตอร์ 187,000 ลูกค้าที่จองไว้ มีปัญหานะฮะไม่สามารถมาซื้อได้ นะครับเขามีปัญหาทางครอบครัวนะฮะประมาณนี้ แล้วก็ CRV ยังอยู่นะครับหลุดจองคันนี้ แล้วก็นี่คือข้างหลังนะครับอันนี้คือโซนของพี่ๆน้องๆผมนะครับที่บูรณะรถแต่ละคันนะครับกว่าจะออกมาให้สวยเนี่ยคุณคิดดูแล้วกันนะฮะบางคนที่บอกว่าเฮ้ยแพงว่ะนู่นนี่อ่ะผมไปซื้อเองผมทำเองก็ได้คุณทำถึงเปล่าเนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้เขาขัดสีไททันให้คุณนะเขากำลังเก็บนี่วอลโว่มาใหม่วอลโว่5ประตูมาใหม่ นะครับ เนี่ยข้างหลังเนี่ยร้อนสุดๆเลย ขัดสีแต่ละคันกว่าจะเงาเนี่ยบางวันนะเป็นวันแต่งรถเนี้ย ขัดนู่นขัดนี่ขัดเบาะให้สะอาดให้ไม่มีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยเงินที่พวกผมได้เนี่ยกำไรต่างๆอะไรก็มาแบ่งกันใช้ตรงนี้มาแบ่งเป็นเงินเดือนของพวกเรากันนะฮะก็เนี่ยอันนี้คือโซนที่พวกเราดูแลกันอันนี้นะฮะลูกค้าเก่าก็เอามาให้เราดูแลให้เราก็ยินดีเราดีใจที่ลูกค้าเข้ามาตรงนี้จะเป็นป๋าลมเป็นคนดูแลส่วนตรงนี้จะเป็นพี่หนุ่ย นี่จะเป็นน้องโตดูแล อย่างที่บอกขัดสีทำความสะอาดเครื่องอะไรอย่างนี้นะ วันนี้ก็ประมาณนี้ ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งส่วนใครที่โทรมาบอกว่าเฮ้ยผมมีเงินประมาณนี้ เงินไม่พอนะโทรมาบอกไม่กล้าเข้ามาดูไม่มีปัญหาเข้ามาดูเฉยๆก็ได้ไม่ต้องกลัวที่นี่เราดูแลลูกค้าดี นะครับแล้วฝากไปถึงลูกค้าเก่าด้วยนะ ผมฝากไปถึงลูกค้าเก่าหน่อย นะครับ เข้ามาหน่อยนะซื้อรถไปแล้วมาใช้สิทธิ์ของคุณหน่อยนะ คุณเข้ามาให้ป๋าผมเนี่ยดูแล นะครับเช็คนู่นเช็คนี่ว่ารถคุณถึงคราวจะต้องเปลี่ยนอะไรถึงคราวจะต้องทำอะไรหรือเปล่าไม่เสียค่าแรง อยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาใช้สิทธิ์คุณซะไม่เสียค่าแรงอย่าไปเสียตังค์ที่อื่นฝาก ก็ประมาณนี้นะรถที่เหลือจะประมาณนี้ จะเป็นพวกเบนซ์ตากลม S280 ดำอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สต็อกของเรามีประมาณนี้ สำหรับใครที่กังวลเรื่องอาชีพตัวเองตอนนี้ไฟแนนซ์ปล่อยให้เยอะมากกดอะไรเริ่มน้อยลงแล้วรีบมาจัดกันซะ ใครที่เอาไปใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยอย่างเช่นกระบะแวนคันไหนเอาไปได้ไปใช้ประโยชน์ได้ช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยคุณรีบมาเอาเลยเดี๋ยวราคาผมจะดูให้เองนะครับโทรมาเลยครับ 0815198985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ฮะ 0813142568 คุณอมรรัตน์นะครับ LINE ID ครับ @wgy0880d เติม @ ด้านหน้าด้วยนะฮะ มาลองขับได้เลยครับที่รามคำแหง 164 ไม่ต้องเกรงใจเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาว่าคุณจะแต่งตัวยังไงมามันแล้วแต่คุณเข้ามาดูรถของพวกเราได้เลยเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ